ไม่ถ่ายรูปกันเลย <laughs> มาเดินมายืนสัมผัสหมอกนี่เอง ยกแบบนี้ไปไว้ที่กรุงเทพได้ไหม พี่เดียวถ่ายรูปให้แม่หน่อย
โดนพี่เอเฟลเต็มเลยอะ
ถ่ายรูปขึ้นมาหน่อย ถ่ายรูปพี่เดียวถ่ายรูป
พี่เฟลหนูไปนอนเชียงดาว
ถ่ายเลยค่ะ
จริงเหรอหนาวปะ หนาว
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย มองกล้องมองกล้อง
ตื่น
มันไกลเหรอลูกอ่ะ จะชิดๆกัน โอเคตากล้องขอบคุณครับ
ว้าว
สะสมละสะสมมาละสะสมมาละ
โอ้นี่ มายืนตากหมอกกันเลยไม่ถ่ายรูปข้างบน <laughs> เขามายืนตากหมอกกัน ยกแบบนี้ไปไว้ที่กรุงเทพได้ไหม อู้สวยมากเลย เดี๋ยวถ่ายเยอะๆนะลูก ครับ แม่จะไป
ลมมันไปทางภาคนู้นเดี๋ยวรอลม
เหรอ ฮะ เออสวยไหมเนาะสวยมากเลยเนาะ เอ้ยดูดิ ยกแบบนี้ไปไว้ที่กรุงเทพเลย <laughs> กรุงเทพเป็นฝุ่น PM พี่ยูเป็นไงบ้างลูก ชอบไหม เออ หายเหนื่อยเลย ไปติดตาม YouTube ช่องป้าสุนะ เดี๋ยวป้าสุเอาลง YouTube
โอ้สวยสวย
สวยมาก นี่ถ่ายรูปตรงนี้หมิว มาถ่ายตรงนี้กัน
ยืนก่อนเถอะยืน
เออ